กูมีลูกแล้ว
ถามเอาลูกใครมา
อุ้ยเขาจะไปดูปลา
กูจะไปเดินเล่น
แต่คุณห้ามร้องไห้นะคะ
ไอ้ดาวทำตก เรามา ฮิวใจ กับการมองธรรมชาติ อาจารย์บอกว่า ถ้าเครียด ให้มองสีเขียวเยอะๆ เยอะไหมล่ะ แอบหนาวแล้วเนี่ย ไม่อยากใส่เสื้อกันหนาว เราอยู่ที่สว่าง เราต้องใส่ เสื้อที่มันสว่าง ยั่วเถอะ มันซ้ำตูดด้วย โอ้ ดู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  กลัวกูเฉยกูไปก็ได้ โอ๊ย ตรงนี้ไม่สวย มีใคร จะบ้าแบก iPad มาถ่ายแบบกูวะ มองสีเขียวเยอะๆนะครับ แบบที่อาจารย์บอก <sighs> กูก็อยู่ตรงนี้แหละ ให้กูไปไหน กูจะไปเดินตรงนู้นซะหน่อย แต่ว่าเขาถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวไป ตอนนี้ก็ มุมมองที่ทุกคนเห็น มุมมองที่กูเห็นเป็นอย่างนี้ ผมบังตาจ้า อุ๊ย นี่ เห็นอะไร อะไรเยอะแยะวะ ดูวิวดีกว่า ไม่ต้องดูกู เอ้ย พูดไม่เพราะเลย พูดเพราะดีกว่า ทุกคนดูวิวดีกว่า เราจะไม่พูดกูมึง ทุกคนว่าวิว ถือกล้อง เอ้ย ไม่ใช่ นิกถือกล้องฝั่งนี้ เห็นวิวอันนี้ หรือว่าฝั่งนี้ดี ฝั่งนี้ดีกว่า ไปละ กลับละ ขึ้นละ เราจะไปดูห้องน้ำสวนคุณปู่นะทุกคน <sighs> ดูมีปลาทองด้วย เออเลิศ ขึ้นหรือลง ข้างล่างมีอะไรวะ ข้างล่างก็ห้องน้ำ ข้างบนก็ห้องน้ำ เออ ทำไมไม่มีไฟ
他这里哎，走走错边， <laughs> 是我错了，是我带你走错边。那个就是他来这里，我上课，他在那边待着。
อาจารย์กลับพี่นั่งแล้วนะทุกคน ที่ที่เราจากมาเมื่อกี้
เสื้อได้ไหม
มาแล้วเหรอ กูไม่รู้ กูอยู่ข้างล่างกับมึง กูจะไปรู้ได้ไง
แต่นี่มันก็องศาพอดีเลยนะ คนไม่ปวดเลยเนาะ ของถ่ายคลิปเยอะกันไปแล้ว กลัวแบบ
Burn แคลอรี่ burn ไขมัน
กูจำได้ว่าวันนี้กูกินไม่ให้น้ำเยอะ เขาไม่มาทางนี้เนาะกู
อ๋อ เลิศเลยอะ
เขาขับแบบอันนี้มากอะ มา บ๊ายบาย